ขาเริ่มดีขึ้นแล้ว กินกระถินไหมลีโอ
มา ดูกันต่อครับ กับพลายลีโอ พอแล้วคุณแม่ เบ็ดเลยสินะ ลีโอ
ให้กินกระถินก่อน
พระเจ้าดิ
รอพระเจ้า ลีโอเจ้าก็รับกระถิน
เดี๋ยวแต่กล้องด้วย ดูลีโอนะครับผม
ให้ตัวเล็กหน่อย
นู่น ดูบ่ แปะดู เมตตาให้พลายลีโอได้นะครับผม นี่มีแต่ช้างงาเลย วันนี้มาดูลีโอครับผม หนุ่มลีโอครับ วันนี้ถึงลีโอแล้วครับ ด้วยครับ ติดอยู่นอนเดินแล้วนะ เลื่อนออกมาแบบตายลีโอ
มา
เดี๋ยวเลื่อนอะไรอย่าง แม่ถึงลีโอแล้วครับ เมตตาลีโอด้วย
ย่าครับ
ลีโอกับไทยไทยครับ นนขอแล้ว ไทยไทยขอ จูนนะสมนึกเราเว้ย ดูดูดู นอนรถกันได้ปะ แม่ลีโอขอแล้วครับผม
ลีโอหิวแล้ว
วันนี้คุณยายมาด้วยนะครับ วันนี้คุณยายเลี้ยงเองเลย
ยายเลี้ยงเอง
อาจารย์ อันนี้
นะพระเจ้าเกษตร
อาจารย์เออ
เมตตาลีโอได้นะครับผม
ขอแล้วลีโอ
โอ้ ดูคุณยาย คุณยายยังแข็งแรงอยู่เลย
ยังแข็งแรงเลย
ผากเหมือนว่าง
คุณแม่ครับ ลีโอครับผม ลีโอขอกินแล้วคุณแม่ครับ หิวแล้วลีโอ ลีโอเป็นอาการเป็นไรขาเนาะ เออ
ลีโอกับไทยไทย
โอ้ ลีโอกับไทยไทยครับ
มานานจากชีวิตจากเออเสียง
<laughs>
ติดเหือกัน
ลีโอไม่กินกระถินอีก อ๋อ มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย พลายลีโอมีเสียงด้วย ครับ ขอแล้วลีโอขอแล้วครับคุณแม่ครับ อยากกินแล้วลีโอ เป็นทีเด็ด
มัดร้อยครับผมย่า
ผมมัดร้อยครับ เติมให้ลีโอด้วยครับคุณแม่จ้านี่ กับไทยๆครับ
<laughs> มันไม่เก่งเท่ายายครับผมโอ้ย
ยายแข็งแรง
มันสู้ยายไม่ได้เลยครับผม มันมีโรคประจำตัว
ครับ
แต่ยายไม่มีโรคประจำตัวยายเลยแข็งแรงครับเลยสู้ยายไม่ได้ครับ
ยายไม่ได้เลย โอ้ลีโออยากกินแล้ว อยากว่า
เลยสู้ยายไม่ได้ครับผมดูยายว่ะดูยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่ เอ้ย
แม่นี่มา เวตายาให้ลีโอกับไทยด้วย
เออ ครับผม
ดูคุณยายวะดูคุณยายเก่งดู
เออ
แม
จับได้ยายก็ไปจับได้
่ เนาะ เนาะยายเลี้ยงได้สบายเลยหนูสองเชือกนี่ เวตาเคยเลี้ยงคุณยายได้นะครับย่า 6 มัดร้อยครับผม
เออเคยเลย มัดร้อยครับผม อ้าว
พ่อควานไปไหนฮะพ่อควานนี่
วานไปไหนดอก
<laughs> ยายยังกล้าเข้าใกล้ ลีโอเลยฮ่า โอ้ยยายเลี้ยงทุกวันเนาะยายนั่งงาให้ดูดีแล้วยายไม่นั่งงาให้ดูนะกินไม่ออก
ยายเลี้ยงทุกวันเลย
เลี้ยงทุกวันนี้ยายเลี้ยงทุกวันก็ ผูกพันกันแล้ว ลูกช้างเดียวครอบครัวเดียวกันแล้ว
แม่ มาชวน แม่ตาให้ย่าลีโอได้นะคุณแม่ลีโอยังไม่ได้สักมัดเลยนะคุณแม่นะ
ครับผม
นี่อันนั้นก็หมดแล้วนี่อ้อยหมดรถแล้วนี่ตัดมาเมื่อกี้หมดแล้วคุณแม่นี่เห็นไหมนี่
หมดแล้วครับ
นี่ยายยังนี่หมดรถแล้วคุณแม่จ๋าคุณแม่เมตตาลีโอด้วยกับไทยๆด้วยครับนี่
นี่
หมดรถแล้วคุณแม่จ๋าคุณแม่เมตตาลีโอด้วยกับไทยๆด้วยครับ จริงนะคุณแม่นี่ฮะ
หมดแล้ว
ตรงนี้มันหาหญ้าลำบากเนาะตรงนี้ข้าวกำลังเกี่ยวก็พอเกี่ยวฟาง ตัดเอาฟางก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันยังใหม่อยู่เนาะกลัวท้องเสีย ตรงนี้เนาะต้องให้ปล่อยให้มันแบบแห้งแก่ก่อน
น้ำมัน
กินฟางไม่ได้หรอกท้องมันอืด
กิน กินฟางไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้มันยัง ก็เรียกว่าอยู่กับอากาศด้วยครับผม ต้องให้มันแห้งก่อนเนาะ รอข้าวถึงจะกินได้เนาะช่วงนี้
ไอ้บิ๊กเลย
ไอ้บิ๊กนะบื้น
ก็ยิงดึงฮะ
ไอ้บิ๊กก็ยิงดึง
เออเนาะ
หมด
เพราะว่าคือนี่เข็มขัด ช่วยกำลังไอ้หนึ่ง
ฮะ
ซ้อมใช้เข็มขัด
ก็ ขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมเริ่มขยับตัวมากขึ้นนะครับผม
ช่วยกำลังไอ้หนึ่ง
ใช้เวลานิดนึงครับ
ครับ
ไม่นิดนึงหรอกใช้เวลาเยอะครับคุณแม่ครับ
ใช้เวลาเยอะอยู่
เวลาเนี่ย เส้นกีตาร์กระโดดมาจากออก
ไอ้พดมาบื้นเลยล่ะใหญ่
เริ่มขยับไปนี่
ไอ้ขยับบื้นนะแต่ไอ้พดมาบื้น
เริ่มว่าขยับมานี่เลย แบตมันเอ๊ะมันอัดตัวเลยครับ
วิ่งกับแบตเตอรี่ไปโทรศัพท์
เหลือ20เหลือ20%แบตเหลือ15คนปลายนั่งเลยด้วย เหลือไปตัน นี่ครับผม ตาให้ลีโอกับไทยๆได้นะครับคุณแม่ครับ